ทำยังไง
ทำ mini heart เร็ว
ทำ mini heart มองมองกล้องเลยค่ะ ยิ้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานนาคาจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มพิธีนะคะในการบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชนะคะ ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมบรรยากาศในงานนะคะ
เมืองนครพนมของเรายินดีต้อนรับสายบุญสายพระบารมีทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมครับ ขึ้น ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วเพ่งสายตาไปที่องค์ปู่พระ
ประทานทรัพย์ให้กับลูกหลานยังลงการหลานพิธีณบัดนี้ด้วยเถินสาธุ
ลมค่อนข้างแรงสักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะ ใช้ไฟฟู่แทนเนาะจะได้ ติดนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
มัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปัน เยี่ยมยอพอคอยฟงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพิ่นบรรยายบอกซื้อไว้ว่าเทพพระยาดาเจ้าอีกตนหนึ่งนะชื่อว่าพ่อพญา ศรีสัตนาคราชเจ้านะจง
ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์วังบาดาล เกล้ากระหม่อมพ่อครูปู่พระขาวผู้ถวายการรับใช้พระองค์ท่านด้วยความเคารพนอบน้อมลำดับพิธีครั้งที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
อีสานโลกธาตุขอพระองค์จงเสด็จลงมาบันดาลประทานพรบันดาลประทานทรัพย์ให้กับลูกหลานยังลงการนันพิธี นะณบัดนี้ นะด้วยเถินพระพุทธเจ้ากะเก่ากระหม่อมขอทูลเสด็จ เปิดประตูเงิน
เปิดประตูทอง เปิดประตูขุมทรัพย์ องค์พญานาคราช เปิดประตูแห่งโชคลาภ ปิดประตูพระยามาร มิให้มาแผ้วพาน ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา สู่ดวงชะตา ของข้าพระเจ้า ข้าทุกคนมากมายมหาศาลนับประมาณมิได้เจ้าค่ะสาธุ กราบเรียนเชิญท่านประธานนั่งที่เก้าอี้รับรองเจ้าค่ะเชิญทุกท่านเจ้าค่ะ เชิญทุกท่านเจ้าค่ะสิทธมัตถุอิทังพรังสัพเพปุเรนตุมโนรถามหานาคาเปิดทรัพย์มหานาคีเปิดโชคเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูขุมทรัพย์องค์พญานาคราชเปิดประตูแห่งโชคลาภปิดประตูพระยามารมิให้มาแผ่วพานขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาสู่ดวงชะตามาที่ท่านประธานนะเจ้าค่ะ ลำดับนี้จะเป็นพิธีขมากรรมขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขมาพระรัตนตรัยขมาเทพเทวาทั้งหลายและขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยชีวิตของเราท่านทั้งหลายธุรกิจการงานทั้งหลายการอันประกอบไปด้วยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตามดตัวแดงแมลงตัวน้อยรวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าเคยเบียดเบียนเอาคำถวายเครื่องบวงสรวงกล่าวคำถวายเครื่องบวงสรวงจะเป็นการเพิ่มพลังบุญเพิ่มพลังดวงชีวิตกาเยนะ วาจายะ เจตัสสา วาอิมัง สิริสัตตา นาคราชัง อหังวันทา มิสัพพทา สัพพโสถีภวันตุเม ข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีนามว่า บอกชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่ง ชื่อบริษัทห้างร้านของท่านทั้งหลายด้วย รับเสวยเสด็จลงมาทรงพระเกษมสำราญ บันดาลประทานพร บันดาลประทานทรัพย์ ให้กับลูกหลาน อะหนึ่งทำให้ชีวิตติดขัด นับแต่นี้ต่อไป องค์ปู่ องค์ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้โปรดเมตตา รับเอาเครื่องบวงสรวงนี้ เป็นบรรณาการ จงได้โปรดเมตตา ตัดสินบาป หากสินบน นับแต่นี้สืบต่อไปเบื้องหน้า
ลูกหลานจะทำการสิ่งใด ขออย่าได้ติดขัด ลูกหลานจะทำการสิ่งใด ขออย่าได้ติดบน ลูกหลานจะทำการสิ่งใด ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เงินไหลนอง ทองไหลมา โชคดีมีชัย ตลอดปี และตลอดไป ด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุอนุโมทา มีโดยพี่หญิงทิติการหรือว่า พี่ทิติการใต้ไทยสงฆ์นะเจ้าคะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะ วาจายะ วเจตสาวา อิมังสิริสัตตนาคะ ราชนามกัง
เป็นไง เป็นไง อลังการไหม
ตบมือดังเท่าไหร่นะคะ ให้ถึงหูของปู่เลยนะคะ ยิ่งดึกพลังยิ่งดี และจะดีมากๆนะคะ ถ้าช่วยหญิงร้อง
ฉันคือแรงว่าแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแวงวาวครึ่งดวงคือเงามันเศร้ามันซึมในสวงฉันเพียงครึ่งดวงและฉันจะรอใคร ฉันเอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาบอกฉันบ้างไหม
คิดหวังสิ่งใดนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ หวังให้ดีนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จ
ลอยความคิดถึงปลิวไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจ สะอาดลอยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นบุงา พัดมาด้วยรักจากใจ เพียงหวังให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น ส่งความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ คิดถึงใจ จะขาด เธออาจไม่เข้าใจ แค่อยากให้รู้ ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เธอไม่ต้องคืนใจ ถ้าเธอไม่ต้องการฝากเป็นเพลงใลอยเล่นลมไป ล่องลอย ผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา
ค่ะตอนนี้พิธีบวงสรวงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้าองค์ปู่นะคะ เราเอาบายศรีมาถวายองค์ปู่นะคะ ก็ เป็นที่ปลื้มปิตินะคะของมวลหมู่สมาชิกและก็ชาวเวิร์คคลาสนะคะ ที่ได้มาบวงสรวงองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชในวันนี้นะคะ ก็ ขอให้มวลหมู่สมาชิกนะคะที่ได้ ดูคลิปนะคะ ก็ มีแต่ความโชคดีมีชัยนะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ